สบายดีพี่น้องมาจุกุสุคนมันก็มาหับเอาน้องบอลเลย เลิกโรงเรียนเลย หลังจากหับลูกแล้วก็สิพา น้องบอลน่ะไปซื้อเกิบแน่พี่น้องเอ้ย ซื้อเกิบแล้วก็อ้นก็สิซื้อเกิบแน่พี่น้องเนาะ ได้เงินก็ไปลูก อ้าวบัดนี้หลังจากที่ไปรับน้องบอลจากโรงเรียนมาก็มาแวะ กินตำเสสวนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีมาจุกุสุคน ตำจีนเขาเอิ้นอันนี้ก็ ปิ้งฮอทดอกสั่งมาให้เด็กๆกินสบายดีนะลูก
เอาลูกเอาลูก
อ่ะอันนี้ได้สาธุเอาว่าลูกสบายดีเดี๋ยวว่าโต เนี่ยทุบักล่ะ
ไปจะไปใช้เด้อคุณสอนสาว
สบายดีนะลูกบัดนี้
จะได้แม่สิออก
สบายดีอีกเทื่อ
บายบาย
สบายดีพี่น้อง โอ้ยย่านแมวบัดนี้เอาโดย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 โอ้ยฮะ
อืม
อ่าแมวฮะ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันขอกินน้ำแล้วนะฮะ
อ่า
<laughs> ยานแล้วอะ
กินลูก
อุ้ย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 
อืม
มาทางใดทางเขาเฮ็ดทางนี่บ่ มาได้อยู่บ่
อืมตกแล้วลูกเอา
มา คนเฮ็ดอยู่บ่ บ่คนนะ
อืม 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 เห็ดในลูกเลยย่ามันกัดได้ลูกอุ้ยอุ้ยได้กัดได้ อืม
มันมีมาเลย
กินเถื่อเดียวแล้วติดใจเลยอ่ะตำจีนนี่
<laughs> แซ่บบ่
อืมแซ่บนะ
แนวมากบ่ได้ยากนะกินกับ
พวกทหารทำมาตำแค่ใดอันตำจีบนี่
อืม
เอาเลยมันกับพอกินได้สุดเขาอยากกินเสสวนเอามากินเลยกะสะสะ เบ็ดยากอะเออพอซาไปเก็บกินน่ะสองสามแสนบ่ได้อยู่ได้ต่ำสุดเลยนะคะ
นั่นแหละ
เออ
แซ่บต่างๆ
สองสามแสนน่ะบริอันอัน
ถ้ายำจีนมันก็สิออกรสชาตินึงเขาบ่อยากกินแบบว่า คล้ายๆตำอะนะเออมันมันกินแล้วมันสว่างค่ะ
อ่าแม่นแหละ อืมแซ่บไป
ทหารนี้มาเลยอันนี้นะ
ก็สร้างเห็ดเนาะ เอาสูตรมาแต่ไสนี่
ไป เอ้ยเห็นเขาขาย
สูตร
ก็เลย
เออ เห็ด จะเรียกว่าสูตรเองเหรอ
เสสวนนี่นะภาษา เสสวนเสสวน
อุ้มอุ้ม อันนะ
อืม
อ่ะแล้วลูกเออ
อืม
เสาร์วันอาทิตย์แห้งเต็กคนค่ะ
เอา อืม
น้ำให้ไปแล้ว
เอ๊ะ น้ำมันเหม็นบ่ได้
เป๊ปซี่นะ แล้วเหรอบ่
ลาเป๊ปซี่
เป๊ปซี่น้ำบ่
อืม
บ่ได้กินได้ค่ะ
เป๊ปซี่อันไหนเป็นจอกบ่หรือเป็น
โดยโดย เอาไปจอกหรือไปตุก
ตุ๊ก
อ๋อเป็นตุ๊กก็ได้บ่ค่ะเอาเป็นตุ๊กก็ได้
ได้ อืม ตุ๊กใหญ่อันเดียว จอกแก้วน้อยฮะ คุณอยู่แต่บ่อนทางน้ำกรก็มีลูก
เดี๋ยวจอกเดี๋ยวหาน้ำก่อน
จอกข้างหลังบอล
อันเดี๋ยวอันน้ำกรให้เพิ่น อันเดี๋ยวลูกจอกเพิ่นอืม เอาโลด อืม
มีแต่มีแห้งแล้วสักผ้าห่มแพรปกผ้าบ่บอกผ้าบอนแล้วแหละมันแดดเด้อสองสามมื้อหลังเอาพ้นตกอยู่
อืม น้องคอยเห็นอยู่บ่ฮะ
อืมถ่ายคุณเศร้าบ่เศร้าจะได้เอาเอาเป๊ปซี่มาลูก เอาเป๊ปซี่มา
นิ้วก้อยเป็นหยังคือหมักดีป่ะ
บอลจอกเลยดิค่ะลูก
คนคือสิบ่หลายปานใดแม่ว่าอย่าลงสวนจังหน่อย ไอ้สิคำๆจังหน่อยก่อน
เอาเห็นแล้วลูก อืม
<laughs>
อืมชนชน
เอาตัวเย็นอยู่วะ
อืม
เอาเลย
ยังจะสี่บนแปดเย็นอยู่
อืม เอาเอา บอลลูกไปแจวหน่อยค่ะ อืม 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 กินดีๆจับนี่ อืมอืม อืม แมว เอา แมวมันขอกินแมวมันก็อยาก คอยน่ะ เห็นนั่นห้านเจ้าน่ะ คอยมาน้ำอันกระเจ้าเอาลงเพจแต่
เพราะ เขาลงเพจ
อืมแบบ แบบอัน เพจเขานะมันจะเป็นเพจแบบสายกินดอกเขาเสียลงค่ะ
เออ
พิกัดห้านกันหน้าห้องหมอเมืองเด้อว่ะ
<laughs> แม่นทหารบ่เอาลง
เออตำตำมีตำจักเรามาสั่งตำยังตำตำอัน จีนยังเนี่ยก็มีมีหมดทุกตำตำหมี่ตำยังเราอะ
ตำมีตำเสฉวนตำทะเล
แล้วเราก็สิถ่ายเรื่องอันปิ้งกล้วยยัดยัดอันมะพร้าวหั้นนะปิ้งแล้วก็ยัดมะพร้าวน้ำแน่แล้วก็
เออ
ข้าวห่ออันกล้วยเด้
เออห่อข้าวปี
พิกัดห้านเด้อมีอันนั้นเราว่ามีเราแบบคล้ายๆเราโปรโมทอะไรมี ก็เลยเอาหน้าของหมอเมืองบ่แม่นอันแถวเฮือนไม่เท่านิดปะว่าว่ะ
อืม
ได้
เขาลงเพจเพิ่นว่ามานำเพจได้นี่นะ
เขาเอาลงเฟซก็เลยว่าเออมีห้านตำเนาะอยู่นี่ ที่แรกน่ะคิดว่ามีมีแต่กะอัน ขายปิ้งกล้วยปิ้งหยังซื่อๆใด ที่แรกน่ะ
ลูกเคยตำได้ สองสามปีแล้วอัน
หือตายอีก
ก็ ว่าบ่
ห้าปีหกปีแหละ
ตะกี้ขายน้ำ ขายน้ำขายน้ำบัดนี้แหละบ่ได้ขายมัน
แม่ล่ะตะกี้ขายน้ำขายน้ำ
อืม จะขายน้ำแล้วบ่ทันมันหลายอันคนผู้เดียว ขายมะพร้าวน้ำมะกอกมะพร้าวตะกี้
นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงไว้ นั่งลงอืม
จะมาแต่ไส อยู่ไสอยู่พุ่นน่ะ
อืม
แบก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 
โยขำเขาก็อยู่ดอกเอ้ยตัดผม
บีแบกแบกแบก
ตอนเช้าเขาแพงบ่เปิดบัดนี้
เอาลูกเหรอ
สาย มื้อเช้าจังตัด
มามานั่งไว้ไว้ด้านได้อุ้ยได้
อย่ากิน
โกบมันไม่ก็
มามา
กินสิ
เพราะว่ามันบ่ทันออกลูก
จักเพิ่นเป็นหยังไดบักสมชายมื้อนี้กูเบิ่งนะไผไกลก็บ่ได้มีแต่หลายโคบเขานะ
ไป
สมชาย
จู
บุญสู้นะ
แต่ดังใดแม่เอ้ย
แนวนั้น
บักรอดแล้วพ่อสมัคร
มามา
อันมาตัวนะหันตาตูบนอนเอฟลูบอยู่
อืมน้ำก้อนเลยลูกใส่
เลือดดังก็ออก ก่อนก่อนเฮามา
แม่ครบ
มา
บักบุญชู
มันผู้ผู้ครบ
พุทธมาคนอยู่เฮาค่ะ
โต
โอ้ยไปซอเพิ่นเอาแล้ว เพิ่นไปกินตีนไก่
โอ้ยคนบ่ได้ใกล้คนได้
เกิดเป็นโรคส่วนตัว
เจ้าค่าค้ำเลยจังลงมาเรียกข้าวแล้วลง
ถ้ามันเหลือเขาก็เอาเมื่อใส่ตู้กินกับสิ
เออ
หมาตัวใดใกล้ก็บ่ได้
อืม
ดี
ให้เกียรติเด้
ดอนชุดเจ้าอยู่นั่นก็เป็นเฮือนคนหมดเนาะลงไปพุ่นเนาะเดี๋ยวนี้ฮะ ดินเขาเอิ้นนิดนี่แล้วเขาขาย
เออ
เห็นบ่ เฮือนคนต่อหมดแล้วแถวนั้น
ดินน่ะบ่ถ้าปลูกเฮือนใช่แหละเฮาซื้อน้ำมันไม่เท่าน้อย
ระวังตกเด้อไม่นะ
อืมอืม
ซื้อน้ำสาวน้อยนะลูกลูกของแม่เฒ่านี่แหละ
รู้จัก อืม
น้าสาวเฮาเอิ้นน้าสาวเด้อ
เออ
เอาขึ้นจะไหนโทรศัพท์
เฮือนเฮาอะปิ้นหน้าใส่อันห้องแถวเลย
บอกให้
หลัง
ปิ้นหน้า
เอาขึ้น
บักง่ายอันนั้นน่ะวะ
ตีนกับจนที่จำหัว
ติดกับเราโลดฮะบ่
อืมเออติดกันเลย
ติดอาหารฮะ เออมันหลังเดียวอันนั้นแล้ว
ลองซิมมันเป็นนม
อืมเฮือน
นมไหน
ก็มี
สีเทาๆดอก
ก็จะเบิ่งแล้วสับอะ
แม่นข้อยก็ยังมักอยู่เฮือนหลังน่ะเออคักเนาะวะ
อืม อืมเจ้าเคยไปบ่
ต้นต้น
อ้าวเฮือนน้องข้อยอยู่หั้นเด้
ไปหนังอยู่ไว้
น้องเจ้า
ไปหนังอยู่ขึ้นไปเทิงอีกไว้
น้องข้อยละห้องแถวนะ
สแปงฮะ
อืม
น้องน้องเจ้าบ่
เออข้อยนี่เป็นลูกกกมันละเป็นลูกหลา
เออ
น้องแท้ๆได้
เอาน้องแท้ๆเออ
น้องข้อยเลยนะ
เออเพื่อนเฮาก็ปิ้นหน้าใส่บ้านภาคลาวหั่นแหละ
เออข้อยไปอยู่ตลอด
เออ
เสะเสะอุ้มไหลออกไป
หมดแล้ว หมดแล้วแมวเอ้ย
เป็นไร
มาสิอุ้มไหลลงมานะ
แบกลงไหม แบกแบก แบกแบกแบก
คือข้อยนี่แหละไปซื้อดิน
ฮะ
ซื้อเฮานี่แหละติดต่อไปซื้อดินให้จ้ะ
อืม
ซื้อน้ำเผอนี่นี่จ้ะ
อียูสวยไหม
เออแต่เฮาน่ะฮู้อยู่ได้ว่า ว่ามีเฮือนพี่น้องอะไรอยู่นี่ค่ะเราเว้า
น้องข้อยบ่
เราเคยเว้าให้ฟัง อืมเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นเจ้า
พี่มาอยู่ล่ะ น้องข้อยแหละนะ
คือว่า ลูกเจ้าบ่เป็นหยัง คือว่าเราเว้าว่า
เล่าดิ เอาพี่ต้น
อันพี่น้องนี่แหละเราเว้านะ
แบก
อืม
แบกแบก
ตุลาข้อยได้
หานี้ได้มันไปเอารถก่อน
จักลาบ่ลาแล้วข้อยก็เฮ็ดหมันได้อีนี่ข้อยไปเฮ็ดหมันโลด
เออ เออ
<laughs>
จะคนลูกเจ้า
ห้าพุ่นใด
อืม
ลูกประแปงซ้ำ
โอ้ยคันบ้านนอกมันก็ยังละได้ลูกหั้นแหละของเฮ็ดหมันซะกี้เฮ้ย มันยากเฮ็ดการเฮ็ดหยังก็ได้ลูกหลาย
ลูกถับแปงไปสามคน
เพื่อนเจ้าในตัวนี้นะ
อืม
อืมตัวพุ่นแล้วบ่แม่นบ่ตัวตัวสุดพุ่น
ตัวใด บ่หลังเดียวนี่แหละเฮือนเรา
ก็บอกว่าอย่างเฮือนเฮือนเฮือนไปแหละ
ดินนี้ก็ของเรา
เออเฮาละคือแบบ เพื่อนพุ่น
บ่หลังนี้แหละเฮือนเรา
อืม คือว่าเคยมานำเราเทื่อหนึ่งนี่แหละ
บ่
ด้นแหละแล้วเราว่าเฮือนพี่น้องแหละพี่น้องกันนี่แหละ
อืม
แต่ว่าคือว่าเฮือนหลังพุ่นนะเฮือนกกบักม่วงพุ่น
บ่
จักมาเอาอีหยังนี่แหละตอนน่ะ
มันเอามะม่วงไปซื้อเฮือนเขานางแลอะนะฮะต่อกันกับเฮือนเฮานี่แหล้ว
อืม
แม็กไอ
บ่แม่นพี่น้องดอกอันนั้น
แบ็คไข่ทองแล้วแบ็ครวยเนาะแบ็คมันเป็น แบ็คแบ็ค เอ้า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 ทั้งหมาทั้งคน
มันแดดแหละเมื่อไปละเฮ็ดเวียกเก็บขี้เหงื่อจูดขี้เหงื่อ
คือผึกเลยเนาะมีทั้งหมาทั้งคน <laughs> แบ็คเดินลงแบ็ค
มันก็สิมีขี้เหงื่อพี่สังพ่อกระดอเขาจุเจ้าเฮ็ดพี่สังในเฮือนค่ะ
อืมมันก็บ่ได้หลายหรอกแต่ว่า
อืม เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ในหัน
ของอะ อยู่เรือนแล้วกับลูกอะเนาะ
เออเบิ่งลูก
มองลูกอะ
มีแต่ผู้ไปเฮ็ดเวียก
ผัวไปเฮ็ดเวียก
อืม
ถ่ายคลิปเฮาก็เฮ็ด YouTube ได้
เออ อันนั้นแหละเบเจ้ากะ
อืมเวียกเฮาอะ
ได้ <laughs> ได้เดือนหนึ่งเท่าใดพู้นได้หัน
พอได้ใช้ได้จ่ายในครอบครัว
แม่นล่ะ เก่งก็จนมีย้อนนั่นแหละหลางคนกะ
กินหมดแล้วไม่เมียน
บ่ประมาทนะ
เห็นบ่คนนางน้อยก็เก่งได้
มุกฮะ สี่นะเจ้า
ให้แมวกิน
เขาบักอดีเขาอันนั้นเลยเฮือนนั่นไม้อันนั้นจังหัก เด้ไม้พนักอันนั้นมีกับลูกอีเกดค่ะ เห็นบ่
ตัวไหน
ขึ้นมาแล้วคือนี่ไม้อันนี้ค่ะนี่เฮือน
หมดบ่บอล
มันหนักเถิงเดี๋ยวตัวน่ะ
น้าสาวห้อง
เออ
แซ่บ
ไปผ่านบ่มี ไปแถวมีบ่
จักบ่ได้อยู่ในนี้เงินกูกะ อยู่แต่
เขาไม่รู้ ในกระเป๋าเงินเขา
ร้านบ่น่ะ
หลานลูกลูกสาวค่ะ
อืม
อาเลงเอากระแต ปีสองเดือน ลูกก็ปะกัน
เออ
มีไปเมืองไทยเขา ไม่เท่าเลยแหละออกกาศแล้วก็พอดีเลงอันนี้ ง่ายเลยสบายแล้ว ไว้เนาะอาทิตย์หนึ่งมื้ออื่นนี่ก็วัน ศุกร์แหละ
มื้ออื่นวันศุกร์บ่
เมื่ออื่นลุงเราสิพาลุงสุก
อืม
ลุงสุกได้วันเสาร์ลุงลุงลุงสุกมาแหละลุงสุกสิพาไปซื้อแบนตี พอดีเลย
อ่าตัว
เอาหลายแหง ทั้งลำทั้ง
ลำหยัง
ลำลำลำเลือก
ไผเจ้าหาลำเหลือง ลำหยัง
ลำพอนเลย
ลำพรฮะลำหยัง
อืม ลำตังไว้
เจ้าหาลำ
อืม
อ้าตเอ๊ะแต่จังเป็นฮะ
อืม
เห็นละลำนะ
อืม
ยังบ่เรียน
ฮะ
ยังบ่เรียน
อืม
คิดว่าละลำได้อยู่บ่
อืม
หลายคนนะลำ
ไปละไปละพี่น้อง พ้อคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง